ผมนะดูข่าวของที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยนะฮะผมจะจินตนาการโอ้โหผมณเวลาที่เรา อัดคลิปตอนนี้นะฮะเป็นวันที่4 มีนา
4 มีนา 2565
นะฮะ ครับ ครับนี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับ เนื่องจาก เรามีปรมาจารย์ทางศาสตร์ทางวิชาทางลายมือ ผมก็อยากจะดูซิว่าศาสตร์ลายมือของพี่พัชนีนี่จะ สามารถที่จะชี้ออกมาได้หรือเปล่าว่าคนโหดน่ะลายมือเป็นแบบไหน นะครับ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน
เดี๋ยว
ได้เลย
เราวิเคราะห์ดีๆนะ
ทำไมล่ะ
ผมว่าตอนนี้แกใกล้เป็นหมาบ้าแล้วเนี่ย มาดูซิว่าลายมือของท่านมีอะไรที่มันสำแดงออกมาให้เห็นว่าความบ้าอำนาจของท่านปูตินครับ
ค่ะ
มีไหมนี่นะฮะ
นะคะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
นะคะ ฉะนั้นถ้าจะดูการทำงานของเขา
ครับ ครับ
ต้องดูที่มือขวา
มือขวาการทำงาน
มือขวาคือการสั่งงานไปที่นอกบ้าน นะสั่งไปที่กองทัพ เห็นไหมฮะ สังเกตดูรูปทรงมือของ ปูติน
ครับครับเป็นไงฮะ
นะคะเป็นฝ่ามือในลักษณะมือสั้น
มือสั้น
นะคะ
มือสั้นก็เหมือนมือพี่พัชนีเด็กอย่างนี้ เฮ้ย
คือเป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ไม่ใช่สั่งการอย่างเดียวต้องลงไปติดตามผลงานโดยใกล้ชิด
อ๋อ
นะคะจะต้องตามไปดู ถูกไหมฮะตามไปติดตามไปใกล้ชิดนี่คือรูปทรงมือ
อืม อืม
นะคะแล้วก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนดูเส้นใจ
ไปดูเส้นใจก่อน
ดูเส้นใจดูความรับผิดชอบ
ครับ ต้องดูให้ขยายภาพใช่ไหมฮะ
ขยายภาพมาเลย เห็นไหมฮะ
อ๋อมีเส้นใจมีการวางแผนใช่ไหมเนี่ย
นะคะคนนี้เวลาจะทำธุรกิจอะไร
ครับ
เส้นใจวิ่งมาไม่ถึงเนินพฤหัสโดยชัดเจน
อื
นะคะมีเส้น
ม
อีกเส้นหนึ่งวิ่งเข้ามาแต่บาง
ครับ
ฉะนั้นคนนี้เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสั่งแล้ว กูจะต้องทำให้ได้ นะคะ เขาจะต้องเอาประโยชน์เข้าประเทศเขาหรือส่วนตัวของเขาให้ได้
นึกถึงผลประโยชน์
ผลประโยชน์ถ้าคุมประเทศก็ของประเทศเขา
แล้วแต่ว่าตัวเขาจะนึกถึงประโยชน์อะไรนะจะเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศตัวเองหรือว่าประโยชน์ของตัวเองโดยตรงก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะนะคะแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นเส้นที่เข้ามาที่เนินพฤหัสนะที่นิ้วชี้เห็นหยุดอยู่แค่นี้
ครับ อืม
นะคะเป็นคนที่ทำงานติดตามผลงาน
ครับ
นะคะ เหมือน คนที่ทำงานเนี่ยบางทีลูกน้องทำเราทำด้วยแต่คนเนี้ยคงไม่ลงไปยิงด้วยหรอกแต่เขาติดตามผลงาน
อืม อืม อืม
นะคะ
เหมือนกับว่าคล้ายๆจอดแค่เนินเสาใช่ไหมฮะ
จอดแค่เรือนเสา
อ่า
นะคะเป็นหลัก
อ่า
และให้ดูความคิด
อ่าเส้นสมอง
นะคะ ความคิดคือเส้นสมอง
ครับ
เส้นสมองเนี่ยไม่ได้ตกมาที่เนินจันทร์นะ
อ๋ออันนี้ไม่ถือว่า
ตกอยู่ที่
เขาเรียกอะไร
เนินจันทร์ช่วงต้นปลายอังคารสูง
เนินจันทร์ ปลายอังคารสูงอ๋อ
ก็หมายถึงเป็นการวางแผน
อืม
นะคะเป็นการวางแผน เส้นสมองเขาไม่เป็นคลื่น
ครับ อ๋อ
เวลาเขาทำงานเขาไม่ใช่มาเหยาะแหยะสนุกสนานเฮฮานะ ต้องทำ
เอาจริงเอาจัง
ไปหาแล้วความ
ซีเรียสหรือเปล่า
คือเอาจริง
เอาจริง
แล้วมือเขาบุ๋มเห็นไหมฮะ
ครับครับ
มือเขาบุ๋มตรงกลางเป็นแอ่งอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
แสดงให้เห็นว่ามือคนนี้ค่อนข้างแข็งหรือสปริง
เอาจริง
คนนี้เป็นคนติดตามผลงาน
อุ้ย
นะคะ สั่งการลงไปแล้วต้องทำ ตามติดผลงาน แล้วก็ทำอะไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ นะคะในงานของเขา
อุ้ย อุ้ย
เส้นใจ
เดี๋ยวผมถามตรงเฉพาะตรงนี้นะฮะผมฟังแล้วเริ่มสยองกันแล้วคือตัวผมนี่นะฮะมีความหวังว่าท่านปูตินถอยเถอะให้โลกมันสงบสุขแล้วเพิ่งผ่านโควิดมาถึงยกยังไม่ผ่านดีเลยท่านก็มาเกิดสงครามแล้ว ถ้าเป็นมือแบบนี้นะฮะพี่ไม่ได้บอกว่าเส้นสมองนี่ก็ เป็นคนซีเรียสเอาจริงเอาจัง แล้วก็ไม่หยุดเรื่องผลประโยชน์ด้วย
แล้วก็ต้องติดตามผลงาน
แล้ว ติดตามแล้วมันจะหยุดไหมเนี่ยท่านจะยอมถอยไหมเนี่ย ผมอยาก
คนคนนี้และเมื่อกี้บอกไงอุ้งมือ
เริ่มหมดหวัง
นะคะอุ้งมือเขาออกบุ๋ม
บุ๋มนี่คือแข็งใช่ไหม
ก็หมายมือเป็นสปริงหรือแข็งคนคนนี้ทำอะไรแล้วเอาจริง
มันไม่มีอารมณ์จุดอะไรเลย
นะคะเขาสั่งการไปแล้วเขาไม่ถอยอ่ะ
อุ้ย
เขาเอาจริงนะคะ
ปูตินครับท่านปูติน
ตรงนี้ นะคะเขาเป็นคนสั่งแล้วติดตามผลงานแล้วเมื่อกี้เรายังพูดไม่จบ
เอา
ดูภาพอีกที
ครับ
เส้นใจเห็นไหมเส้นใจเส้นบนกับเส้นสมอง
ครับครับ อ๋อ
ไม่ได้ห่างกันมากนะค่อนข้างจะตีบ
อ๋อย
เวลาเขาจะทำอะไรเขาไม่เห็นแก่หน้าใครนะ
น้ำจมน้ำใจ
ไม่ได้
โอ้ย มันจะหยุดไปเนี่ย ความหวังของโลกคือตอนนี้ความหวังของโลกหมายถึงผมนะฮะ
ค่ะ
ผมหวังเหลือเกินว่าท่านปูตินจะเกิดสำนึกอะไรไม่รู้ที่มันฟุ๊บแบบเฮ้ย เราพอแล้ว
คือเขาสั่งงานแล้วเขาจะทำอะไรเขาทำละ
แต่ดูวิถีของลายมือนี้นะฮะ
ตรงนี้แต่หนสุดท้าย ไปตัดสินกันที่จุดอายุ
ท่านปูตินตอนนี้อายุประมาณ
เท่าไหร่
69 ถึง 70 ประมาณนี้
โอเคนะคะเข้าไปดูเลย
ฮะ
ในมือขวา
ครับ
ของเขา 69เขากำลังจะเข้าเส้นใจหรือจ่อเส้นใจในมือขวา
ครับ เอาละสิ ท่านปูตินครับถ้าดูอยู่นะครับ
เส้นใจนะคะถ้าทำธุรกิจเป็นเส้นที่อันตราย ถ้าท่านทำเป็นผู้บริหารเก้าอี้จะสั่นคลอน นะคะ ฉะนั้น ท่านปูตินจะต้องฟังเพลงนี้
ท่านปูตินฟังเพลง
เพลงจะร้องให้ฟัง
อ๋อ เอาเลยครับ
ค่ะ
เพลงอะไรครับ
พี่รู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว ถอยดีกว่า
ถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
จบดีกว่า
เราเป็นภาษารัสเซียเลย
จุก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 
ท่านปูตินจะได้ทราบ พี่เตือนแล้วนะ
พี่รู้สึกตัวก็สายเสียแล้วถ้าไม่เชื่อย้อนอดีตกลับไปตอนที่เขาอายุ
เออ
ประมาณ42 43ดูสิ
เออ อ๋อเพราะท่านปูตินนี่ถ้าเจอเส้นใจนี่นะฮะวินาศเลยนะฮะ นะครับตัวท่านนะ
ค่ะ
แล้วท่านจะพาโลกวินาศไปด้วยแล้วกัน
ยกตัวอย่างนะคะเพราะว่า อายุเข้าสู่3แล้ววัดจากโคนข้อมือไปหาเส้นใจ
ครับ
มือซ้าย
ครับ
มือขวาเมื่อกี้นี้ยกตัวอย่างนะคะวัดจากข้อมือขึ้นไปได้ประมาณสัก
ครับ ครับ
เส้นใจได้ประมาณสัก
อืมครับ
80 นะไปตรงเส้นใจพอดี
ครับ
และถ้าวัดจากมือซ้ายข้อมือเหมือนกัน
ครับ
เข้าไปเจอเส้นใจมือซ้าย80
อืม
ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงานสุขภาพไม่ใช่สุขภาพอุบัติเหตุ
อืม อืม
ระวัง
มือรู้สึกตัวก็สายเสียแล้วนะท่านปูตินนะอาจารย์พัฒนีก็เตือนเดี๋ยวดูมืออีกข้างไหมฮะเผื่อเอาประกอบ
ต้อง ดูมือซ้าย
เมื่อกี้ดูมือขวาแล้วดูมือซ้ายนิดหนึ่งไหมฮะ
ค่ะ
อยากจะดูมือ
นะคะอันเมื่อกี้คือเรื่องการสั่งงานแต่นี่มันนิสัยส่วนตัว
โอ้ เอออ๋อ
นะมือซ้ายคือนิสัยส่วนตัว
อ๋อ
นะคะ
เอาเผื่อจะหาโอ้นี่แลบลิ้นด้วยโอ้หารูปมาดีมากนะครับ แต่ท่านแลบลิ้นด้วยนะฮะ
เห็นไหมฮะ
เป็นไงฮะมือ
นิสัยส่วนตัวของเขาให้โค้ดไปที่เส้นใจ
เส้นใจนะฮะเป็นไงฮะ
ไม่ได้ขึ้นเนินพฤหัสเขา
ไปหยุดเหมือนกันที่ใช้ตรงเนินเสา
เหมือนกัน นะคะ
เรียกว่าเห็นแก่ประโยชน์นะประโยชน์อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เส้นใจตีบ
เห็นใจตีบอีก
คุณเก่งก็ถ่ายได้
นะฮะก็เรียกว่าน้ำใจอีกแล้วเฮ้ยแล้วไอ้ที่มันแยกๆเป็นทั้ง
น้ำใจ โอเค
เส้นสมองนะฮะเส้นสมอง
นี่พี่กำลังจะบอก
ครับ
หาเห็นเส้นสมองแยกออกเป็นสองเส้นไหม
ครับ เป็นไง
อีกเส้นหนึ่งวิ่งตรงไปอังคารสูง
อ๋อ
คือคนคนนี้สู้แค่ตายและเป็นคนปะทะ
อืม
อีกเส้นหนึ่งลงมา เนินจันทร์ช่วงต้นหรือปลายอังคารสูง
อืม
เป็นการวางแผน
อ๋อ
นะวางแผนด้วยปะทะด้วย
อุ้ย
แล้วสองเส้นแยกออกไปเนี่ยหมายถึงเป็นคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคนคนนี้ บอกได้เลยถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาลุยแหละ
ไม่หยุดเลย
ค่ะ
จริงอันนี้มือซ้ายนี่จะเหมือนกับว่าชีวิตส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นคนมีอารมณ์ขันบ้างเพราะเป็นแค่เป็นคลื่นใช่ไหม
ก็เป็น
ใช่ไหม
นิสัยส่วนตัวยังตลกได้แต่ถ้างานคืองาน
ใช่ไหม ใช่แต่ถ้า ไอ้มือขวานี่เรียบเลยนะเส้น
สั่ง ไปต้องไป
ฮะ เดี๋ยวมาดูมือขวานะเปรียบเทียบเส้นสมองนะฮะอันนี้เส้นสมองที่มือซ้าย
เข้าใจไหม มือซ้ายเวลาเลิกงานเลิกอะไรอันนิสัยส่วนตัวเขายังสนุกสนานได้แต่ถ้าเรื่องงานสั่งแล้วไม่มีถอย
ฮะ อันนี้ นี่ฮะ
ต้องแยกออกนะคะ
นี่ฮะนี่ฮะชัดเลยตรงนี้เรียบ
เรียบ พี่อยากจะให้ท่านหยุดได้แล้ว
ใช่ไหม ถ้าท่านไม่หยุดนี่นะฮะมันจะเป็นอย่างนั้นนี่พูดง่ายๆว่าถ้าท่านปูตินไม่หยุดนะฮะ
ตัวท่านก็ลำบาก
มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะพังกันไปหมดเลย
นะคะ
ฝากถึงท่านปูติน นะฮะ
ท่านปูตินท่านฟังไว้นะคะ
ครับ
ท่านใกล้เส้นใจแล้วและอาจจะถึงแล้วก็ได้ด้วย69ย่าง 70ท่านหยุดเถอะ
ครับ
นะคะท่านพอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์พัชรีไม่เตือน
ถ้าไม่หยุดนะฮะ ครับ
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ